ครับ สวัสดีครับ ผมนายอรัญตฌา กันหาครับ รหัสนักศึกษา 624104044 ครับ 62/25 ครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่อง Modulation นะครับ หรือการเปลี่ยนคีย์นะครับ ครับ การเปลี่ยนคีย์นะครับ ก็คือการเพิ่มเทคนิคหรือโทนเสียงนะครับ ของเพลงนะครับ ให้ดูไพเราะมากขึ้นนะครับสมมุตินะครับ จากคีย์ทาง minor นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนไปคีย์ทาง major ได้ครับ หรือว่าจากคีย์ major ก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นคีย์ minor ได้ครับ ครับ การเปลี่ยนคีย์นะครับ ใน Four Part ก็จะมีวิธีหลัก ก็จะมี 2 อย่างนะครับหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนคีย์โดยการใช้ secondary dominant นะครับสองนะครับ ก็จะเปลี่ยนคีย์โดยการใช้ N6 นะครับ ครับ การเปลี่ยนคีย์โดยการใช้ secondary dominant นะครับ ก็คือการใช้คอร์ดร่วมนะครับ การใช้คอร์ดร่วมก็คือการใช้คอร์ดที่เหมือนกันนะครับคอร์ดที่เหมือนกันก็เช่นในคีย์ C นะครับ5 7ของ3นะครับ ส่งเข้า3นะครับนี่นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ คอร์ด5 7ของ3ก็จะมี B D F sharp และ D sharp แล้วก็ F sharp นะครับ ส่วน 3 ก็จะมี E G แล้วก็ B นะครับ วิธีดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนคอร์ดต่อไปเป็นคีย์อะไรนะครับ เราก็จะดูคอร์ดที่3นะครับ คอร์ดที่3นี้ก็จะมีมีซอนทีนะครับ คีย์ใหม่ที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นคีย์ E นะครับ เราสามารถเปลี่ยนทั้งได้ทั้งคีย์ E major แล้วก็ E minor นะครับ ลักษณะก็จะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็น5ทรง1นะครับข้อที่5นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ เราทั้งจะเป็น major หรือ minor นะครับ เราเอ้ยมัน5ทรง1นะครับ คอร์ด5มันก็จะเป็น major เสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น5ทรงเข้า1ส่วน1นะครับ เราก็สามารถได้ทั้ง major แล้วก็ minor ได้นะครับ จะเป็นทั้ง E major หรือ E minor ก็ได้นะครับ คอร์ด5ในคีย์ E นะครับ ก็จะมี E คอร์ด5นะครับ ก็จะมี T D sharp F sharp นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคอร์ดร่วมนะครับ ในลักษณะนี้จะเป็นลักษณะการเปลี่ยนคอร์ดแบบฉับพลันนะครับ โดยการส่ง5ไป1นะครับ สามารถเปลี่ยนคีย์ได้เลยนะครับ ตัวอย่างที่ผมทำมานะครับเนี่ยนะครับใน Four Part นะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นคีย์เก่านะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นคีย์ใหม่นะครับพลามี double มาแล้วก็ double bar เราก็สามารถเปลี่ยนคีย์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนคีย์โดยการใช้ N6 นะครับ มันจะล็อกอยู่แล้วครับ อันนี้นะครับก็อย่างคีย์ C นะครับ N6 ก็จะมี D flat F A flat นะครับ มันจะเป็นลักษณะคอร์ดของทาง major นะครับ จะเป็นลักษณะการใช้คอร์ดร่วมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าในคีย์ major มีอะไรที่เป็นคอร์ด major บ้างครับ อันคอร์ด major ก็จะมีคอร์ด1คอร์ด4แล้วก็คอร์ด5นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ ย้ายมาคอร์ด4 5 1ของคีย์อะไรนั้นๆนะครับ อันนี้ครับก็อย่างเช่นคอร์ด4รับไล่ลงมาจาก ตัว D นะครับ มาเป็นคอร์ด4ก็จะเป็น A flat A flat major นะครับ ถ้านับ <coughs> จากคีย์ D ลงมา 5 ก็จะเป็น G flat นะครับ แล้วต่อไปถ้าย้ายมาเป็นข้อที่ 1 ก็จะเป็น D flat นะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น D flat F A flat เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เราจึงสามารถย้ายไปได้แค่คอร์ดเหล่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของคอร์ด major นะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการย้ายคีย์ N6 ของทาง minor นะครับ เราต้องดูว่าในคีย์ minor มีคอร์ดอะไรที่เป็น major บ้างครับ คอร์ดที่เป็น major ก็จะมี3 5 แล้วก็ให้3 6 7 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคอร์ดที่เป็น natural minor นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับที่ทำมาอยู่ในคีย์ C ที่ได้นำมานะครับ N6 ของคีย์ C ก็จะมี D flat F A flat นะครับ เราจะย้ายเป็นในคีย์ เราก็จะ ดึงลงมาครับ จาก D flat ลงมา 3 ก็จะ เป็น B flat minor นะครับ ดึงลงมา คอร์ด6นะครับ ก็จะเป็น F minor นะครับ ดึงลงมาเป็นดึงนับลงมานะครับ เป็นคอร์ด7นะครับ ก็จะเป็น E flat minor นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น D flat F A flat นั่นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวอย่างเพลงที่ผมได้ทำมานะครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ